อิ่มบุญไปกับวัดสวยจังหวัดอุบลราชธานี ลำดับสาม วัดศรีอุบลรัตนาราม เดิมชื่อ วัดศรีทอง เป็นพระอารามหลวง ชั้นตรี ชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกาย วัดนี้เป็นที่ประดิษฐานพระคู่บ้านคู่เมือง พระแก้วบุษราคัม วัดตั้งอยู่ทางตอนใต้ของศาลากลาง จังหวัดอุบลราชธานี วัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี